วันนี้บอร์ดการรถไฟหารือและเตรียมส่งเรื่องให้กับอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาถึงแนวทางการบอกเลิกสัญญากับบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เครนก่อสร้างหล่นทับรถไฟในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะ ขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่ไปตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดเพื่อสรุปข้อมูลส่งให้กับตำรวจ เจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยกรมขนส่งทางรางวิศวกรรมสถานในพระบรมราชูปถัมภ์และพิสูจน์หลักฐานภาคสามลงพื้นที่ตรวจสอบชิ้นส่วนเครนที่หล่นลงมาทับรถไฟในพื้นที่บ้านถนนคดตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและหาสาเหตุ จุดแรกคือซากชิ้นส่วนเครนบริเวณริมทางรถไฟ จนถึงวันนี้ยังไม่มีการขนย้ายออกนอกพื้นที่ และเป็นหลักฐานสำคัญค่ะ จากภาพเมื่อสักครู่นี้จะเห็นนะคะว่าชิ้นส่วนบางชิ้นมีร่องรอยบิดงอ บางชิ้นฉีกขาดออกจากกัน จากนั้นผู้เชี่ยวชาญขึ้นกระเช้าสำรวจที่บริเวณจุดติดตั้งเครนเพื่อตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงและเก็บข้อมูลให้ครบถ้วน เนื่องจากเป็นอุบัติเหตุขนาดใหญ่จำเป็นต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะมีความสำคัญกับการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
เรามาดูว่ากระบวนการหรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี้ยมันเป็นยังไง นะครับ มันเกิดจากอะไร อันนี้อันนี้ก็คือเป็นบทบาทหน้าที่ของกรรมการที่ลงมาดูอะครับ เหตุเกิดหนึ่งสองสามสี่อะไรมันมาก่อน สาเหตุมาจากอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับครับ
ครับ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยจะต้องใช้เวลาตรวจสอบแล้วก็สรุปผลนานไหมครับ
ก็กรอบเวลาเรามีอยู่ประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ ตามที่ทางท่านรองปลัดเขาเป็นกำหนดคำสั่งลงมา
ส่วนความคืบหน้าในการบอกเลิกสัญญากับบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์วันนี้คณะกรรมการหรือบอร์ดการรถไฟมีการประชุมพิจารณาว่าสามารถบอกเลิกได้หรือไม่ รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าคณะกรรมการสรุปรายงานบริษัทเอกชนไม่ได้จัดพนักงานดูแลและเฝ้าระวังความปลอดภัยซึ่งถูกกำหนดไว้ในเงื่อนไขสัญญาจะเป็นหนึ่งในมูลเหตุของการบอกเลิกสัญญาได้หรือไม่ โดยคณะกรรมการสั่งการให้พิจารณาการบอกเลิกสัญญาอย่างรอบคอบและรัดกุมทำให้วันนี้สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะ คาดว่าจะสามารถส่งเรื่องให้กับสำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณาได้ภายในสัปดาห์หน้าก่อนเสนอให้บอร์ดพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
ตัวสัญญาที่ที่ต้องการบอกเลิกสัญญาเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับก็มีความจำเป็นที่จะต้องหารือไปที่อัยการสูงสุดนะครับในเรื่องของแนวทางของการบอกเลิกสัญญาเพื่อให้เกิดความรัดกุมนะครับแล้วก็เกิดความถูกต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับรวมถึงตัวระเบียบของพรบจัดซื้อจัดจ้างมาตราหนึ่งร้อยสามนะครับที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกรณีที่การบอกยกสัญญานะจำเป็นต้องพิจารณาในเรื่องของประโยชน์แก่หน่วยงานของรัฐโดยตรงนะครับหรือเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับซึ่งทั้งสองประเด็นนี้จำเป็นต้องหารือไปที่อัยการสูงสุดเพื่อให้ได้แนวทางในการดำเนินงานให้ชัดเจนก่อนการแจ้งบอกยกเลิกสัญญากับทางผู้รับจ้างต่อไปครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวถามต่อค่ะว่าถ้ามีการบอกเลิกสัญญาเอกชนรายเดิมจะเข้าร่วมการประมูลงานได้หรือไม่และหากเข้าร่วมประมูลได้แต่พิจารณาไม่ให้เข้าร่วมถือว่าเข้าข่ายกีดกันเอกชนหรือไม่ เรื่องนี้รองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าต้องให้อัยการสูงสุดและกรมบัญชีกลางพิจารณารวมถึงประเด็นการขึ้นแบล็คลิสต์ด้วย ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าใบอนุญาตเครนหมดอายุนายอนันต์บอกว่าเอกสารรายงานผลการตรวจสอบและทดสอบความปลอดภัยของเครนตามกฎหมายพบว่าหมดอายุเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาแต่ประเด็นนี้ทางบริษัทยังไม่มีการชี้แจง